เรามาต่อในเรื่องของพระปุณณะกันเลยนะคะ พระปุณณะเนี่ยในสมัยพุทธกาล พระปุณณะเนี่ยเดิมเป็นชาวสุนาปรันตะ ไปค้าขายที่เมืองสาวิถี ได้ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงออกบวช ครั้นบวชแล้วทำสมาธิภาวนาไม่ได้ผล เพราะว่าไม่คุ้นกับสถานที่ ท่านคิดว่าภูมิอากาศที่บ้านเดิมของท่านเนี่ยเหมาะกับตัวท่านมากกว่า จึงทูลลาพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสถามว่า เธอน่ะแน่ใจหรือปุณณะ คนชาวสุนาปรันตะนั้นน่ะดุร้ายมากนะ ทั้งหยาบคาย เธอจะทนไหวเหรอ พระปุณณะก็ตอบว่าไหวพระเจ้าค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็พูดต่ออีกว่า นี่ปุณณะ ถ้าพวก ถ้าคนพวกนั้นเขาด่าเธอ เธอจะมีอุบายอย่างไร พระปุณณะก็บอกว่า ข้าพเจ้าก็คิดว่าถึงเขาจะด่า ก็ยังดีกว่าเขาตบเขาต่อยด้วยมือพระเจ้าค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ถามต่อว่า ถ้าเผื่อเขาต่อยเอาละปุณณะ พระปุณณะก็ตอบว่า ก็ยังดีพระเจ้าค่ะ ดีกว่าเขาเอาก้อนหินขว้างเอา แล้วพระพุทธเจ้าก็ตอบว่า แล้วถ้าเขาเอาก้อนหินขว้างเอาล่ะ พระปุณณะก็ตอบว่า ข้าพระองค์ก็คิดว่าก็ยังดีกว่า พระเจ้าข้าดีกว่าเอาไม้ตะพดตี แล้วพระปุณณะก็บอกว่า เออ แล้วถ้าเขาเอาไม้ตะพดตีด้วยล่ะ พระ พระ พระปุณณะก็ตอบว่า ก็ยังดีพระเจ้าค่ะ ดีกว่าถูกแทงหรือถูกฟันด้วยหอกดาบ พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า เอาละ ถ้าเผื่อคนพวกนั้นเขาจะฆ่าเธอด้วยหอกด้วยดาบล่ะปุณณะ ปุณณะก็บอกว่า พระปุณณะก็บอกว่า ข้าพระองค์ก็คิดว่ามันเป็นการดีเหมือนกันพระเจ้าค่ะ ดีอย่างไรล่ะ พระพุทธเจ้าถาม ก็คนพวกที่คิดอยากตาย ยังต้องเสียเวลาไปเที่ยวแสวงหาอาวุธมาฆ่าตัวตาย แต่พระข้าพระองค์โชคดีกว่าคนพวกนั้น คือไม่ต้องเสียเวลาไปเที่ยวหาอาวุธอย่างเขา เมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าดีมากปุณณะ เธอคิดได้ดีมาก เป็นอันตกลงเราอนุญาตให้เธอไปพำนักทำความเพียรที่ตำหนักตำบลสุนาปันตะได้ เมื่อพระปุณณะกลับไปที่เมืองสุนาปันตะแล้วเนี่ยก็ทำความเพียรในไม่ช้าใจก็นิ่งแล้วก็บรรลุธรรมไปตามลำดับนะคะ จนได้เป็นพระอรหันต์นั่นเอง เรื่องของพระปุณณะเนี่ยก็เหมือนกับเรื่องของโชคดี คือตั้งเจตนาแล้วก็ในการที่จะรักษาใจ ดีมีเมตตาในทุกสถานการณ์ มีศีล มีเมตตา คือไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีจิตที่จะปรารถนาดี ในทุกสถานการณ์ มีวิกฤตใดๆก็ตามเกิดขึ้นก็จะไม่ยินดียินร้าย รักษาใจให้เป็นปกติ ใจหนักแน่นเป็นศีล เมื่อมีศีลมีเมตตาประจำใจแล้ว เราก็จะมองเห็นด้วยปัญญาว่าปัญญาใดๆเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องโชคดี นะ หากเราทำใจได้รักษาใจดีไว้ได้ ให้เราตั้งสติรู้จักคิดดี คิดถูก การเอาบำเพ็ญบารมีของพระอริยะเจ้า ของพระโพธิสัตว์เป็นตัวอย่าง เมื่อเราเอาชนะปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคได้ ด้วยใจดี ก็จะทำให้เข้มแข็ง มีกำลังใจมากขึ้น เป็นการสร้างบารมีถือเป็นความสำเร็จในชีวิตแล้ว ดังนั้นเนี่ย ถ้าในนี้ก็คือการที่เราเนี่ย จะ พบกับความโชคดี ก็คือการที่เรามีปัญญาที่จะมองเห็น ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่โชคดี แล้วก็ถ้าเราทำใจได้มีสติได้กับทุกเรื่องนะคะ เราก็จะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เช่นเดียวกันนะ เหมือนบีมองว่าในนี้มันเหมือนสอนให้เรามีสติ แล้วก็ เอ่อ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรามีสติ อยู่กับตัวเอง เราก็จะสามารถที่จะ ผ่านพ้นมันไปได้นะคะ โอเค วันนี้ก็คือจบในเรื่องของหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา บีมองว่า หัวใจสำคัญก็คือการที่เรามีสติ รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ ถ้าเราเจออารมณ์ที่ไม่ดี เราก็ต้องพยายามตั้งสติ แล้วก็ คิดหาโดยการใช้ปัญญาของเราว่าเราจะแก้ไขมันไปได้ยังไง ทำให้จิตใจเราเข้าสู่โหมดที่เป็นสุขให้ได้มากที่สุด นั่นก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาค่ะ ก็เดี๋ยวเรื่องต่อไป จะมาเป็นในหัวข้อต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ